สวัสดีครับพี่น้องปกไปไอ้ไซยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปออสเตรเลียอเมริกานิวซีแลนด์ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์สวีเดนสิงคโปร์เมียนมามาเลเซีย ญี่ปุ่นเกาหลีอิตาลีเยอรมัน <laughs> เกือบลืม อย่างนั้นเพิ่นหายลืมเพิ่นนะ <laughs> มาพบมาพอกับตัวด้วยคือเก้าคนเท่าๆคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมก็คือแขวมะกับหัวเงาะพี่น้อง <laughs> หลังจากเมื่อวานนี้ตะด้วยเอ็นเอ็ดคลิปเกี่ยวเข้าเนาะก็คือเกี่ยวเข้าเจ้าของหั่นละ นี่พี่น้องนี่มันติดอันนี้ ป้าแต่โทกับมีคิดว่าอันเฮาไปถ่ายอันมันมันถ่ายรถเขาเนาะบัดนี้แล้ว <laughs> มันเป็นรถเขาเนาะ เฮาก็อ่ะมีเบนเพื่อลบทีมเลยเมื่อวานนี้มันติดอันนี้นี่นี่มันติดอันนี้นี่นี่อืม กินนี่ ป่นบ่เนาะมันติด <laughs> ที่กินฮะ อืม มาพี่น้องมา กินลุ่งชุก <laughs> มาพี่น้อง มาก่อซุก หากินกินเพิ่มไหม ให้มันตะเก้านี่โย เกี่ยวเขาก็ตำหุ่งเพิ่มแล้วของแสบนะพี่น้องอะ อันนี้โอ้ เซ็งเลยอารมณ์ ก็เลยวะ เลยของยายเตี้ยคือเก้า ยายเตี้ยไม่อยู่ อืม กินมาหุ่งเหลือง <laughs> ติด เขาก็มีคืดเนาะว่าไปถ่ายเอามันติดรูปรถเขาเนาะของรถมาเกี่ยวเขาเขาเนาะ <laughs> หลักกิโลไปได้ สี่หลักล่ะ อืมเต็มเลย สี่กิโลป่ายเลยเดี๋ยวไหนได้ไหนไหนฮะ คือหยางอ้อมซ้ายอ้อมขวาให้ฮะ อืม อืมน้องหวาน หวานกรอบ สรรพคุณทางยาก็มีได้มาลุงชุกนะ หลักๆเลยอ่ะพี่น้อง กินหลายๆอิ่ม เด้อพี่น้องเด้อจะดึงหัวจักกำนี้แหละ <laughs> ก็เป็นการระบายเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนี่ยนะ ระบายใช่ไหม ขายของน้ำพี่น้องเนาะอืมแซ่บพี่น้องอ่ะ อืม พี่น้องอ่ะอืม อืม สองโน้ย จะลอยเนาะ มันไม่อยู่ยังไม่ไปเชื่อนายเตี้ย แต่ดูลอยยังเหลือลืม <laughs> โน่นยังบ่มไว้ไกลกันหน่อย อืมอืมเอาบ่เอาเอาคือเยอะเอาฮะอืม อืม อืม อืมมันไม่คือมันหุ่งจุกกันเนาะ มันหุ่งจุกมันหวานรวมเด้อ อืมขอบกินน้ำเสียกูอ่าน อืม เฮ้ยไปตะกายกินในต้นผมไม่ไม่ได้อ่อนนะพี่น้อง เขาห้ามมาปาดมาฟันอ๋อ มันก็อ้อมข้างอ้อมแอวเขาเยอะนำ แน่เมื่อไหร่ว้าวครับ อย่าได้คอยสิกินเลย กินกินปันพี่น้อง พี่นางพี่นางก่อนนะ พี่นางแล้วก็เอาอีกแหละตะลุยเอาอีกแหละเลยวะ หมวก อืมอืม มาหุ้งเพิ่ม เนื้อเสื้อตู้เย็นไว้อืม เสื้อตู้เย็นไว้ก่อน ไอ้ เพื่อว่า ให้มันกรอบๆอันนี้ก็กรอบเลยพี่น้องยำบบบบบ อืมอืม ยังบ่บ่อยหืม เอ๊ะ น้องอ๋อกินกินโต้ไอ้ใส่ยิงมึงอืมนี่ไปทางบึ้มนี่ มาพี่พี่พี่อืม มากินพี่มากินพี่หืมมีแต่เฮอเฮาทางเอาพี่ อืม อืมไป มา น้องผมเอาไปให้กินอยู่เพื่อผมโอ้มันกวักผม อันหันเฮากินเพื่อเพื่อนละมีเยอะนำเฮาละ อันมะฮุ่งสุกก็กินได้ มะฮุ่งเฮิมซ้ำพี่น้อง <laughs> มีเม็นสุกกว่านั้นมีเม็นสุกรวมได้ มะฮุ่งเฮิม อันมาตะกบน่ะล้นเต็มพื้นก็ไม่กิน เขาเก็บเสื้อโถ้ยมาเนี่ยโอ้โห แอวอย่างนั้นแหละ เอาไปมากก็ได้ปั่นเพิ่นกินมันมาล้นเพิ่นไม่กินได้ ต้องได้ปั่นเพิ่นได้ต้องไปเก็บมาเฮอเพิ่นเพิ่นยังกินเสื้อโถ้ยได้พี่น้องเอ้ย รอหลายเนาะกิน <laughs> กินสีเหลืองป๊าคือยังจะหายแท้ <laughs> ข้าวกับข้าวเฮาหรือว่าข้าวเฮาเหลืองเต็มทงวะ <laughs> ติดเหลืองคือ <laughs> เนาะพี่น้อง ฮะ อืมอืม อืมเบิ่งง่าย มากอง อืมเบิ่งก้อนพี่น้อง อืมมันยำอ่ะ เก่งผลไม้ คอยมาคักกว่างานกัน คอยให้ญาติเขาค่อยไปหากินเองเขาไม่ไป คือบอกว่ามันตะโกบล่นมันก็มีเก็บกิน มาเขาเก็บมาเสื้อจานเขาละกินหวานหวาน โอ้ยคอยกับมันนั่งแนมแล้วบ่าย นิสัยบดีเนาะ <laughs> หมานี่ <laughs> นะพี่น้อง เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมาผักควรเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> โอ้ยมงไหลลงคอเสร็จแล้วเนาะมันอันสูนติดเหลืองกินเหลืองนี่มันแล้ว <laughs> กินเหลืองแล้วกินดำบอกเขาว่า <laughs> อืม งอ ปากเหรอ <laughs> อืมเข่ง อืมเอาอยู่มั้งอืม เอาเอาดิ อืมอืมเอา หาขึ้นมา กลับอ่ะ อืม อืมอืมแน่เอาให้มึงหนึ่ง เอาพี่น้องปองปายคลิปนี้ก็ยามมาพอสมาพอก่อน กลืนก็แม่มึงเนาะ เออ มาหุ่งเฮิมไหลเขาคอ เรื่องหัว เนาะพี่น้อง อืมกลืนซะก่อน อืมแซ่บจัง บ้าหวานขนาดนี้พี่น้องกันละกินจนเบิดจานนี่บัด โย่ สมองมันละอิ่มมันมันละเมิดอยู่บ่อันนี้เอาไว้กินนั่น อ่างไหลสดมื้อแลงโอ้โห <laughs> รุ่นน้องปัง แหน่ก็จ้องไว้กินไหลสดมื้อแลงเจ้านี่เอ๊ะ พอไปปั่นใจเลยได้ไหม <laughs> โซ่ โซ่ น้องครับน้องพี่น้องปองใบไอ้ใจยิงเนาะ การยามาพอสมมาพระคนก็ขอขอบมกขอบเจอไอ้ใจยิงผู้คนนะครับที่เฮามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อตะดุยคนเฒ่าๆคนเก่านะครับเนาะคนเฒ่าๆพระเอ็ดพระกินว่าซั่นเถอะเนาะ ก็ขอขอบมกขอบเจอไอ้ใจยิงผู้คนนะครับเนาะผู้เลิศตะดุยยังไปมีฮอดจอดมีถึงก็ขอโทษขออภัย คลิปนี้ก็คันแม่นตะดุยเว้าผิดเว้าพลาดผู้เลิศไปก็ขอโทษขออภัยแน่ เนาะพี่น้องขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นะมองนี้เด้อครับเด้อขออนุญาตบัดคำมันจบคลิปลงสำนี้ขอขอบมกขอบเจอไอ้ใจยิงอีกทีนึงนะครับเนาะก่อนจบก็ขอให้ไอ้ใจยิงผู้คนอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บไม่ได้ความใครมีมีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองหาเงินได้มันมาเด้อครับผมสาธุขอบคุณครับ